โรงเรียนเทศบาลหางดง ประชาคมสร้างสรรค์ สังกัดกองการศึกษา เทศบาลตำบลหางดง ตั้งอยู่เลขที่ แปดแปดแปดทับสอง หมู่สี่ ตำบลหางดง อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ จัดตั้งโดยความเห็นชอบของสภาเทศบาลตำบลหางดง เมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยดอกเตอร์จำรูญเร่งถนอมทรัพย์ นายกเทศมนตรี และนายศาสตราใบงิ้ว เป็นประธานสภา ให้ดำเนินการจัดตั้งโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลหางดง ตามประกาศเทศบาลตำบลหางดง ลงวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เริ่มเปิดทำการเรียนการสอนระดับปฐมวัย ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้เปลี่ยนชื่อโรงเรียนเป็น โรงเรียนเทศบาลหางดง ประชาคมสร้างสรรค์ ปัจจุบันมีนายสรัญกรพิสอน ผู้อำนวยการสถานศึกษา นางสาวชื่นสุข ชำนิพร รองผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาลหางดงประชาคมสร้างสรรค์ ทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีจำนวนห้องเรียนทั้งหมด สามสิบหก ห้องเรียน นักเรียนรวม หนึ่งพันสิบสี่ คน บุคลากร หกสิบสอง คน โรงเรียนมีความพร้อม ด้านอาคารสถานที่ มีพื้นที่กว้างขวาง มีสิ่งแวดล้อมที่ดี มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาผู้เรียนอย่างเต็มที่ ในพื้นที่ สามสิบเจ็ด ไร่ ประกอบด้วย อาคารเรียนเด็กปฐมวัยขนาด แปด ห้องเรียน จำนวน สอง หลัง อาคารเรียนระดับประถมศึกษาขนาด สี่ ชั้น สิบสอง ห้องเรียน จำนวน สี่ หลัง อาคารอเนกประสงค์ขนาดใหญ่สำหรับจัดกิจกรรมและกีฬาในร่ม จำนวน หนึ่ง หลัง อาคารโรงทำครัว จำนวน หนึ่ง หลัง สนามกีฬาและลู่วิ่งที่ได้มาตรฐาน ศูนย์ส่งเสริมสุขภาพแบบผสมผสานด้านวิทยาศาสตร์การกีฬา และสระว่ายน้ำมาตรฐาน เพื่อบริการเด็กเยาวชน ประชาชน ในพื้นที่เขตบริการและพื้นที่ใกล้เคียง โรงเรียนเทศบาลหางดงประชาคมสร้างสรรค์ มีความพร้อมทั้งด้านสื่อ เทคโนโลยี และห้องปฏิบัติการเพื่อการเรียนรู้ที่ทันสมัยได้แก่ ห้องปฏิบัติการทางภาษาสำหรับการพัฒนาทักษะด้านภาษาต่างประเทศ ห้องคอมพิวเตอร์สำหรับฝึกทักษะการใช้เทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้และการสร้างสรรค์ผลงาน ห้องวิทยาศาสตร์สำหรับการทดลองศึกษาค้นคว้าวิจัยพื้นฐาน ห้องดนตรีไทยสำหรับการฝึกทักษะด้านดนตรีและอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมด้านดนตรีไทยและดนตรีพื้นบ้าน ห้องนาฏศิลป์สำหรับการฝึกทักษะศิลปะและจินตนาการเชิงศิลป์อย่างสร้างสรรค์ ห้องดนตรีสากลสำหรับการฝึกทักษะ ฝึกซ้อมดุริยางค์สร้างสุนทรีภาพในการพัฒนาด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และกระบวนการคิด ห้องสมุดเพื่อการศึกษาค้นคว้าและการเรียนรู้ตามอัธยาศัย และมีโรงเรียนธนาคาร เพื่อส่งเสริมวินัยการออมสำหรับนักเรียนและบุคลากร รวมถึงสวนพฤกษศาสตร์ในโรงเรียนสำหรับการศึกษาค้นคว้าเชิงธรรมชาติ และเป็นแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียน โรงเรียนเทศบาลหางดงประชาคมสร้างสรรค์ มีอุดมการณ์จัดการศึกษาตามปรัชญาที่ว่า การศึกษาพัฒนาคุณภาพชีวิตและสังคม ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างมีความสุข มีทักษะชีวิตที่ดี เพื่อสามารถดำรงชีวิตในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ได้อย่างมีความสุข วิสัยทัศน์ของโรงเรียน สถานศึกษาที่มุ่งเน้นความเป็นเลิศด้านการจัดการศึกษา ให้ผู้เรียนมีความรู้ ความสามารถเต็มตามศักยภาพ ด้วยการบริหารอย่างมีส่วนร่วม ร่วมอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีและภูมิปัญญาท้องถิ่น ในระดับประถมวัย โรงเรียนได้จัดประสบการณ์เรียนรู้แก่ผู้เรียน ทั้งด้านสื่อและสภาพแวดล้อม ความพร้อมต่างๆ เพื่อให้เด็กมีความสุข เกิดการเรียนรู้ด้านทักษะชีวิต และมีพัฒนาการสมวัย ทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา โดยมีโครงการกิจกรรมที่สนับสนุนเพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ได้แก่ โครงการการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนด้านภูมิปัญญา อุ้ยสอนหลาน โครงการโรงเรียนน่าอยู่สวนหนูน่ามอง โครงการโรงเรียนร้อยใจสายใยครอบครัว ตลอดจนจัดกิจกรรมตามหน่วยการเรียนรู้ กิจกรรมการเรียนรู้ป้องกันอัคคีภัย และฝึกซ้อมการอพยพหนีไฟเป็นต้น ระดับประถมศึกษา ได้จัดกระบวนการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้ผู้เรียนเรียนรู้อย่างมีความสุข โดยการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เน้นการคิดวิเคราะห์ ด้วยกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย มีทักษะในการแสวงหา และเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง เรียนรู้โดยแหล่งเรียนรู้ในชุมชน และเรียนรู้โดยครูภูมิปัญญาท้องถิ่น มีทักษะในการดำรงชีวิตที่ดี มีความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ อดทน ขยัน ประหยัด มีความรับผิดชอบ มีจิตสาธารณะ และสามารถดำรงชีวิตตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผ่านโครงการกิจกรรมต่างๆ ได้แก่ โครงการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนส่งเสริมการเรียนรู้ กิจกรรมวันสำคัญ วันไหว้ครู วันภาษาไทย โครงการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนการรณรงค์ป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษา โครงการกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศด้านวิชาการ โครงการส่งเสริม คุณธรรมและจริยธรรมในสถานศึกษา เอ็ม ดี เอส กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศด้านศิลปะ กิจกรรมส่งเสริมทักษะและสร้างเสริมประสบการณ์อาชีพให้กับผู้เรียนเป็นต้น โรงเรียนมีการบริหารจัดการ โดยเน้นหลักการมีส่วนร่วมของเครือข่ายและชุมชน ในการจัดการศึกษาในสถานศึกษาอาทิเช่น เครือข่ายชมรมผู้ปกครองนักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่มีความเข้มแข็ง มีความรู้ ความสามารถ เครือข่ายภาคีสี่ฝ่าย นอกจากนี้ โรงเรียนยังเป็นแหล่งศึกษาดูงานขององค์กรปกครองท้องถิ่น ให้กับสถาบันพัฒนาบุคลากรท้องถิ่น และสถาบันศึกษาอื่นๆ โรงเรียนเทศบาลหางดงประชาคมสร้างสรรค์ ได้รับรางวัลแห่งเกียรติยศและความภาคภูมิใจ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เด็กหญิงธนัสภักดิ์ ตันสุภายน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก ได้รับรางวัลนักเรียนพระราชทานระดับประถมศึกษาขนาดใหญ่ จากกระทรวงศึกษาธิการ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้รับรางวัลโรงเรียนพอเพียงท้องถิ่น จากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เด็กชายสุภฤกษ์ใบงิ้ว นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทองอันดับหนึ่งระดับชาติ ในการแข่งขันเดี่ยวและนาฏเอก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับรางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่นด้านการศึกษา โครงการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมและการแสดงพื้นบ้านจากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น โรงเรียนเทศบาลหางดงประชาคมสร้างสรรค์ มีปณิธานมุ่งเน้นจัดการศึกษาให้เป็นโรงเรียนชั้นนำ และโรงเรียนต้นแบบของโรงเรียนสังกัดองค์กรปกครองท้องถิ่น ที่มีความสมบูรณ์แบบ ทั้งด้านกายภาพในการผลิตผู้เรียนให้เป็นคนดี มีคุณภาพสู่สังคม โดยการมีส่วนร่วมของบุคคล ครอบครัว องค์กรชุมชน สถาบันอุดมศึกษา องค์กรเอกชน องค์กรวิชาชีพ สถาบันศาสนา สถานประกอบการ และสถาบันสังคมอื่น ให้เป็นไปตามพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศร มหาภูมิพล อดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรว่า การศึกษาเป็นเครื่องมืออันสำคัญ ในการพัฒนาความรู้ ความคิด ความประพฤติ ทัศนคติ ค่านิยมและคุณธรรมของบุคคล เพื่อให้เป็นพลเมืองดี มีคุณภาพและประสิทธิภาพ เมื่อบ้านเมืองประกอบไปด้วยพลเมืองที่มีคุณภาพและประสิทธิภาพ การพัฒนาประเทศชาติก็ย่อมทำได้โดยสะดวกราบรื่น